รองศาสตราจารย์พินิติรัตนานุกูลเลขาธิการสภาการศึกษาของไทยเดินทางเข้าร่วมงานเสวนาสถาบันเพื่อการทูตด้านการศึกษาโลกหรือ Institute for Global Education Diplomacy ที่กรุงวอชิงตันเมื่อเร็วๆนี้ โดยได้รับเชิญจากองค์กรการศึกษาระดับนานาชาติให้เป็นผู้อภิปรายเพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์เกี่ยวกับบทบาทการใช้การศึกษาเพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศหรือ Education Diplomacy ของไทย เลขาธิการสภาการศึกษาของไทยให้สัมภาษณ์พิเศษกับ วี โอ เอ ภาคภาษาไทยว่าที่ผ่านมาประเทศไทยค่อนข้างจะมีบทบาทในด้าน Education Diplomacy ผ่านสถานศึกษาหลายแห่งมาตลอดโดยเฉพาะในระดับภูมิภาค
คือคอนเซปต์เนี้ย ประเทศไทยได้ใช้ ในการสร้างความเข้าใจอันดีระหว่างประเทศในประเทศข้างเคียงของเรา นะครับ โดยการที่จัดโครงการกิจกรรมต่างๆ ที่จะเกิดก่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนเด็ก หรือแม้กระทั่งการให้ทุนกับนักศึกษาในประเทศข้างเคียงเนี่ยมาเรียนในประเทศไทย ซึ่งตอนนี้เราก็ทำอยู่นะครับ หรือแม้กระทั่ง เราให้ทุนกับข้าราชการ ในประเทศข้างเคียงเนี่ยมาเรียน ในหลักสูตรของปริญญาเอกในเมืองไทยนะครับ อันนี้เราก็ทำอยู่ในในในช่วงที่ผ่านมา ดังนั้นกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยมันเป็นกิจกรรมซึ่งนอกเหนือจากการสร้างคนให้ มีคุณภาพหรือเป็นต้นทุนมนุษย์ของแต่ละประเทศแล้วเนี่ยเรายังมีความสัมพันธ์ ในในในฐานะบุคคลบุคคลในฐานะบุคคลกับองค์กรที่เกิดขึ้นต่อไปด้วย
แนวคิดเกี่ยวกับ Education Diplomacy หรือการใช้การศึกษาเพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนั้นได้รับความสนใจในเวทีระดับนานาชาติอย่างมากโดยเฉพาะในการเสวนาครั้งนี้มุ่งส่งเสริมให้นักการศึกษานักวิชาการและเจ้าหน้าที่ตัวแทนจากประเทศต่างๆทั่วโลกได้มีส่วนร่วมแลกเปลี่ยนประสบการณ์สร้างเครือข่ายและทำความเข้าใจเกี่ยวกับแนวคิดนี้ให้มากขึ้น เลขาธิการสภาการศึกษาของไทยย้ำว่าแม้ไทยจะมีบทบาทในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในด้าน Education Diplomacy แต่สิ่งที่ท้าทายในอนาคตก็คือการเตรียมการสำหรับการเป็นส่วนหนึ่งของประชาคมอาเซียนครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าในประเทศไทยหรือคนไทยต้องเตรียมก็คือความพร้อมในการทำงานในสภาวะต่างวัฒนธรรม ของคน นะครับ เพราะว่าคนในอาเซียนเนี่ยมีความหลากหลายค่อนข้างมาก แต่ว่าเมื่ออาเซียนมารวมกันแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือทำยังไงเนี่ยคนไทยเนี่ยถึงจะทำงานร่วมกับเขาได้ นะครับ อยู่ร่วมกับเขาได้อย่างมีคุณภาพและท้ายที่สุดผมคิดว่าที่สำคัญคือ ต้องมีความเป็นผู้นำ
นอกจากจะร่วมงานเสวนาทางวิชาการแล้วเลขาธิการสภาการศึกษาของไทยยังได้ร่วมหารือกับตัวแทนฝ่ายการศึกษาของสหรัฐทั้งจากกระทรวงการต่างประเทศและสถาบันเพื่อการส่งเสริมการศึกษาของสหรัฐเพื่อที่จะสร้างความร่วมมือระหว่างสองประเทศโดยเฉพาะการส่งเสริมให้บุคลากรหรือนักเรียนอเมริกัน
ทาง
ได้เดินทางมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์
ว่ามาสองวันกลับสองวัน
และศึกษาในประเทศไทยมากขึ้น
ผมคิดว่าที่สำคัญก็คือการผลักดันในเรื่องของการแลกเปลี่ยน นะครับของนิสิตนักศึกษาหรือแม้กระทั่งคณาจารย์ระหว่างไทยกับสหรัฐ แน่นอนขณะนี้เนี่ยมันเป็นวันเวย์ ซะส่วนใหญ่ เพราะเรามีเด็กไทยมาเรียนสหรัฐเยอะมาก แต่สหรัฐเด็กสหรัฐที่กลับไปเมืองไทยเนี่ยมีจำนวน ไม่มากนัก เมื่อคืนได้มีโอกาสกับคุยกับท่านผู้อำนวยการ ซี อี โอ ของสถาบัน ไอ อี นะครับ Institute of International Education เนี่ย ท่านก็แสดงความสนใจที่จะส่งเด็กสหรัฐเนี่ยเข้าไปในเมืองไทยให้มากขึ้น
โครงการความร่วมมือด้านการศึกษาระหว่างไทยสหรัฐจะมีความชัดเจนและเป็นรูปธรรมมากขึ้น หลังจากสภาการศึกษาของไทยเตรียมที่จะเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมและเสวนาในด้านการพัฒนาการศึกษาระหว่างสองประเทศในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หรือปีหน้า ซึ่งนอกจากจะติดตามความคืบหน้าในประเด็นการทูตการศึกษาหรือ Education Diplomacy แล้ว ยังมุ่งการถอดบทเรียนโครงการและแนวทางการศึกษาที่ประสบความสำเร็จของสหรัฐอีกด้วย พินิจการตุลาชม Voice of America ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันครับ